สวัสดีครับ พบกับเดย์นะครับ กับช่อง Movie Day นะครับ ช่องของคนรักหนังและรวมพลคนรักซีรีส์ไว้ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันกับ The School Nurse Files คุณครูแปลกปีศาจป่วนนะครับ EP 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับหลายคนบอกว่าเรื่องนี้มันมี 6 EP แล้วดูแล้วทำไมมันงงจังเลยตกลงมันแนวไหนกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดย์ก็เลยจะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับEP 1 นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็กดให้เดย์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมาเนี่ย คุณจะได้รู้ก่อนใครนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องนี้นะครับไม่ได้ช่องสปอยหนังนะ เพราะฉะนั้นเดย์ก็จะไม่ได้เล่าเรื่องหนังทั้งเรื่องนะครับ แต่เราจะพูดถึงฉากที่มันน่าสนใจนะครับ หรือว่าจุดไหนที่มันแบบดูแล้วเอ้ยตรงนี้มันมีตรงนี้นี่นาอะไรเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการวิเคราะห์ตัวหนังและซีรีส์มากกว่านะครับ ถ้าเป็นสปอยหนังทั้งเรื่องเนี่ยอาจจะต้องเป็นไม่ใช่ช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเข้ามาดูแล้วแบบเอ้ยทำไมมันข้าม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 จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งเปิดมานะครับเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นว่านางเอกตอนเด็กนะอยู่กับคุณครูนะครับ คุณครูก็จะเปิดแผ่นภาพอยู่นะครับ เหมือนเป็นการครูจิตวิทยาเด็กนะครับ ว่าตกลงว่าภาพแบบนี้หนูกลัวไหมนะครับ เป็นเหมือนภาพที่สีน้ำมันทับแปะออกมาอย่างนี้นะครับ และนางเอกเนี่ยก็จะมีแม่อยู่ข้างๆนะครับ เราจะเห็นว่าเด็กคนหนึ่งนะครับ ยืนอยู่ข้างนอก ซึ่งทำให้เรางงมากในเวลาที่เราดู EP 1 อยู่ว่าอ้าวตกลงนี่มันนางเอกและไอ้ข้างนอกใช่เปล่าเพราะอยู่ไกลๆไงแต่ว่าเป็นคนละคนกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตอนที่แม่นางเอกเนี่ยปล่อยมือจากนางเอกไปมันจะมี มันเหมือนยางยืดอ่ะอารมณ์ประมาณยางยืดวืดออกมา แต่ว่าจะมองเป็นเยลลี่ก็ได้นะแต่มันเหมือนกาวเหนียวๆมากกว่า แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือคุณครูเนี่ยคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยซึ่งตัดภาพออกมาเนี่ยตอนที่เล่าว่าแม่นางเอกเนี่ยตายไปแล้วนะครับเป็นเยลลี่ละลายไป เพราะว่าเยลลี่ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่า เอ็กโตพลาซึม <laughs> ว่าอย่างนี้ก็คือเป็นปีศาจที่ออกมาจากแรงปรารถนาของมนุษย์ ซึ่งอันนี้น่าจะออกมาจากแรงปรารถนาของนางเอกนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าตัวเนี้ย นางเอกมีพลังความสามารถพิเศษเนี่ย นางเอกสามารถเห็นสายใยต่างๆ เห็นสิ่งพิเศษต่างๆออกมาได้ และจังหวะที่ครูนะครับปลอบพ่อนะและสายใยหากันเนี่ยทั้งสองกันเนี่ยเชื่อมหากัน มันหมายความว่าทั้งพ่อและครูเนี่ยมีความสัมพันธ์ร่วมกันอยู่ อาจจะแอบชอบกันอยู่กิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่นางเอกมองเห็นได้นะครับจากที่เปิดเรื่องออกมา และซึ่งในพลังที่นางเอกมองเห็นปีศาจเนี่ยทำให้นางเอกต้องไปช่วยเหลือผู้คนต่อไปในตอนโตแล้ว และนางเอกก็พูด voice over มาว่าเฮงซวยชะมัดก็เลยแบบ <laughs> คือชอบมากเพราะว่าตัวละครที่มันเป็นแบบ anti-hero อ่ะคือกูก็ไม่ได้อยากช่วยคนอ่ะไม่ได้อยากได้พลังนี้ด้วยแล้วก็ไม่อยากเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งที่เป็นพลังพิเศษนะทำให้เรารู้สึกว่า พอดูมาถึงปุ๊บเราชอบตัวละครตัวนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนดีไงมันก็จะออก bad bad ในตัวคือแบบ ไม่ได้อยากช่วยโลกอยากอยู่แบบธรรมดาของคนธรรมดานะฮะแล้วเปิดมานะเราจะเห็นว่าล็อกเกอร์ของนางเอกนะคือเต็มไปด้วยแบบเครื่องรางของขลังทั้งหมดคือไม่ได้มีเฉพาะแบบสิ่งที่ตัวเองแบบเคารพหรือว่าเขาอาจจะเคารพก็ได้แต่ว่ามันมีทุกประเทศเลยคือมันมีตั้งแต่จีนญี่ปุ่นเกาหลีของฝรั่งของไทยก็มีนะสังเกตดีจะมีพระพุทธรูปไทยด้วยคือมีทั่วโลกมารวมไว้หมดเลยนี่คือแบบหมอผีตัวจริงอ่ะคือไว้หมอปราบปีศาจตัวจริงนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องของโรงเรียนนี้นะก็คือการออกกำลังกายโฮมรูมทุกเช้านะครับออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มีกิจกรรมหัวเราะ15วินาทีนะซึ่งก็จะเป็นจริงๆแล้วในมุมมองคือมันก็ให้เราหัวเราะทุกเช้าก็เป็นเรื่องดีนะแต่ว่ามันดูแบบจิตๆไปหน่อยอะตัวแบบครูใหญ่ผอ.หัวเราะ <laughs> คือแบบโรงเรียนนี้มีอะไรแปลกๆแล้ว ซึ่งเปิดเรื่องมานะครับใน EP 1 นะเปิดเรื่องมาเป็นเรื่องของหมึกยักษ์นะครับจะไปสารภาพรักกับแมงกะพรุนเปิดมาเราเหวอเลยอะไรวะอะไรหมึกยักษ์อะไรแมงกะพรุนแล้วใครเป็นใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องมันจะเร็วมากหลายคนดูอาจจะแบบเฮ้ยทำไมมันเร็วมันตามไม่ทันนะครับก็จะมาอธิบายอีกทีนึงว่าหมึกยักษ์เนี่ยมันก็คือกัปตันชมรมบาสนะครับ ซึ่งจะไปสารภาพรักกับแมงกะพรุนพอพูดถึงแมงกะพรุนแล้วมันจะมีสาวขี้แยร้องไห้คนนั้นไม่ใช่นะแมงกะพรุนคนนั้นคือเป็นสาวที่เป็นแฟนคลับ FC ของหมึกยักษ์นั่นเองซึ่งไอตัวหมึกยักษ์เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เป็นหัวโจกแล้วก็เป็นกาหน่อยอ่ะเฟี้ยวเซียวเซียวหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นคนดังในโรงเรียนนะครับส่วนแมงกะพรุนเนี่ยก็คือนางเอกของเรานางเอกที่พูดถึงมันคือนางเอกของเด็กนักเรียนนะไม่ใช่ตัวนางเอกครูพยาบาลนะนางเอกของเด็กนักเรียนเนี่ยก็คือซองอาลานะครับคือฉายาคือแมงกะพรุนนะครับซองอาลาเนี่ยเปิดตัวมาเราจะเห็นว่าเป็นคนที่แบบก็เป็นผู้หญิงที่ดูแบบ กล้าๆนะใส่ Converse นะแล้วอยู่บนดาดฟ้าแล้วอยู่ดีเธอจะปีนขึ้นไปแบบมองลงมาก็ทำให้เราแบบเฮ้ยไม่กลัวจะตกลงมาเหรอวะแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนที่ลุยๆอยู่แล้วก็กล้าๆแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชายอีกหลายคน ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับ นักเรียนหนุ่มนะครับโอซึงกวนนะครับไอตัวใส่ตัวหมวกนะครับก็ดูแล้วก็จะชอบซองอาลานี่แหละก็พยายามจะวิ่งไปขัดขวางนะครับเพราะว่าแผนการเนี่ยไอตัวหมึกยักษ์เนี่ยมันจะสารภาพรักเตรียมการแบบยิ่งใหญ่เลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งเดียวที่เขาจะต้องไปขัดขวางเพื่อนสนิทของเขาให้ได้อารมณ์เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะครับอารมณ์ประมาณนั้นก็คือแอบรักเพื่อนนั่นแหละในขณะที่วิ่งไปนะก็โดนเหมือนกับพลังปีศาจ พุ่งใส่คอปุ๊บเข้าไปนะครับซึ่งเขาก็ไปหานางเอกนะครับที่เป็นครูพยาบาลอยู่นางเอกก็ดึงค่อยๆดึงออกมานะจากต้นคอมาปุ๊บ เป็นปีศาจแต่ว่าเป็นหัวใจคือแบบมันน่ารักอ่ะซึ่งไอตัวนี้นะครับมันทำให้นางเอกก็ได้เล่าออกมาอีกทีนึงนะขณะที่โอซึงกรวิ่งออกไปนะเราก็เห็นอีกตัวนึงยืนสวนอยู่มันหมายความว่าไอตัวปีศาจเนี้ยเมื่อไหร่ที่เราโดนปีศาจเนี้ยครอบงำเข้าไปนะครับแล้วความคิดเราถ้ามันเครียดมากในตัวภาคบอกว่าความคิดอันหนักอึ้งเนี่ยไอตัวนี้มันก็จะออกมายืนแต่ตราบใดที่มันยังไม่ทำร้ายมนุษย์นางเอกก็ไม่ทำอะไรนะก็อยู่ร่วมกันไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำร้ายคนฉันก็จะฆ่าทิ้งซะนี่แล้วเราก็จะเห็นนางเอกมีดาบด้วยนะ นี่ส่วนพระเอกนะครับเปิดตัวมานะเราจะเห็นว่ากล้องค่อยๆผ่านไหลพระเอกมาช้าๆนะครับพระเอกกำลังคุยโทรศัพท์ต่อโทรศัพท์อยู่นะเราจะเห็นที่โต๊ะของพระเอกเนี่ยมีหนังสือจีนเยอะเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นครูภาษาจีนหนังสือที่เขาเปิดดูอยู่นะครับเขาเขียนว่าฆ่าเชื้อใต้ดินทุก6เดือนนะครับคำนี้มันเร็วมากบางทีเราอ่านไม่ทันนะเหมือนแบบอยากจะซ่อนสั้นๆนะครับส่วนนางเอกเนี่ยก็เข้ามาเจอพระเอกครั้งแรกนะครับเป็นครูด้วยกันแต่ไม่ได้คุยกันเพราะอยู่คนละ section กันนะครับแล้วก็เห็นว่าพระเอกเนี่ย มีเหมือนออร่าหุ้มอยู่นะครับมีพลังพิเศษหุ้มอยู่นะสิ่งที่นางเอกมาก็คืออยากจะบอกว่าเฮ้ยไอโอซึงกวอนเนี่ยมันดูแปลกๆไปตามหามันให้หน่อย เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นครูประจำชั้นอยู่ห้องนั้นนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยก็ขากระเพกนะครับไม่สมประกอบเท่าไหร่นะก็เดินกระเพกกระเพกถึงหล่อแต่ก็ยังมีจุดปมด้อยนิดนึงซึ่งหนังก็ยังไม่ได้เล่านะว่าเป็นอะไรนะครับแต่ก็พระเอกก็เดินตามหาโอซึงกวอนมึงอยู่ไหนนะครับและหนังก็จะเล่าว่าห้องใต้ดินต้องห้ามเนี่ยนะครับที่พระเอกกำลังจะโทรหาบริษัทอินกวังเนี่ยนะครับเพื่อมาฆ่าเชื้อเนี่ย มันมีปีศาจเนี่ยค่อยๆออกมาปีศาจเยลลี่อ่ะ ออกมาจากห้องใต้ดินนะตัวนี้น้อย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 นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับจังหวะที่นางเอกเนี่ยวิ่งไปหาพระเอกนะแล้ววิ่งขึ้นบันไดมาเนี่ย ระหว่างบันไดเนี่ยจะมี นักเรียนชายหญิงคู่หนึ่งกำลังพลอดรักกันอยู่กำลัง จูจีจูจีซึ่งภาพที่นางเอกเห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่แบบ puppy love อ่ะก็น่ารักนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนางเอกวิ่งลงมาแล้วอ่ะ นักเรียนสองคนนั้นเนี่ยมันกลายเป็น เขาเรียกสลามหรือเรียกอะไรก็กลายเป็นไอตัวปีศาจเยลลี่ไปแล้วนะครับโดนกลายเป็นเยลลี่นะกำลังพลอดรักกันอยู่แล้วมันก็เด้งๆกันอยู่ถ้าดูดีๆคือแบบ เอ็กมากนะซึ่งนางเอกไม่สังเกตนะแต่ไปดูดีๆนะครับผมว่าเป็นนักเรียนสองคนนั้นแหละที่กำลังเด้งๆๆๆๆๆอยู่อ่ะ และในขณะเดียวกันร่างของโอซึงกรก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนางเอกลงไปที่ห้องใต้ดินนะซึ่งมันล็อกอยู่นะแล้วเราจะเห็นว่านางเอกเนี่ยใช้ดาบของเธอนะครับดาบปราบปีศาจเนี่ยที่เป็นเหมือนพลาสติกอ่ะออกมานะครับแล้วฟันกุญแจร่วงเลยปังแสดงว่าในขณะที่เรามองเห็นว่ามันเหมือนกับพลาสติกเนี่ยแต่หนังต้องการจะบอกว่ามันก็เหมือนดาบจริงๆนะที่มันสามารถใช้ฟาดฟันโลหะพังออกมาได้นะครับ ซึ่งจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับพอนางเอกลงมาห้องใต้ดินแล้วเนี่ยมันจะมีไอ้ปีศาจเยลลี่เนี่ยแทนสายตามันวิ่งมาดุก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 แล้วมากัดขานางเอกเลยจับพอให้นะครับเลือดออกนะหมายความว่า ไอ้ตัวปีศาจเยลลี่เนี่ยมันทำร้ายมนุษย์ได้นะซีนนี้ต้องการบอกอย่างนี้ ซึ่งน่าสนใจตรงที่ฉากที่พระเอกเนี่ยเดินตามโถงทางเดินนะแล้วจะเห็นผ่านไปเห็นรูปเก่าๆของโรงเรียนนะครับก็จะมีรูปของตอนก่อตั้งนะรูปนักเรียนหญิงนะเยอะๆเก่าๆนะครับแล้วก็ทำท่าเหมือนทำท่าออกกำลังกายหรือท่าปฏิญาณท่าแปลกๆใน sound ดนตรีที่มันแบบน่าฉงนนะครับแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ย น่าจะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็น่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆส่วนโอซึงกวนกับซองอารานะครับก็ขึ้นมาเจอกันนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นได้ชัดในฉากนี้นะครับหลังจากที่เขาวิ่งตามเนี่ยทำให้เห็นว่าเขาอะหลงรักซองอารานะครับมีฉากจับหน้าพงจับหน้าผากมันทำให้แบบ ทำแบบนี้เหมือนเพื่อนแต่รู้ไหมว่าฉันคิดนะเฮ้ยใครเคยรักเพื่อนสนิทนะครับก็จะเป็น feel นี้เลยนะครับ และในส่วนที่พระเอกกับนางเอกลงมาห้องใต้ดินนะครับมันลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือ จุดเชื่อมของประตูนรกนั่นเองนะครับ ซึ่งพระเอกบอกว่าจุดประสงค์ที่เขามาเป็นครูในครั้งนี้ก็คือเพราะปู่เนี่ยอยากให้เขามาเป็นครูมาก ซึ่งข้อนี้มันน่าคิดตรงที่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่นะครับและนางเอกเห็นแล้วนะว่าพระเอกเนี่ยมีพลังพิเศษเป็นพลังบาเรียนะครับปีศาจวิ่งเข้าไปชนก็ยังสูญสลายไปตูมเพราะฉะนั้นลงมาในห้องนี้ในขณะที่นางเอกกำลังฟาดฟันปีศาจเนี่ย ปีศาจก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้เช่นกันนางเอกเห็นก็เลยแบบยิ้มดีใจนะครับแต่ว่ามันดูหลอนมากเลย <laughs> นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้นางเอกดีใจนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกนะครับหรือคนเดียวในโรงเรียนนี้ที่มีพลังพิเศษในการปราบปีศาจนะครับ แล้วพอพระเอกนางเอกเปิดมาห้องสุดท้ายนี่คือพลังรุนแรงมากเปิดมาปุ๊บนางเอกกระเด็นปุ้งออกไปเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าข้างในนี้มันต้องมีปีศาจที่ชั้นแบบร้ายแรงมีพลังอานุภาพเยอะแน่ๆ และที่น่าสังเกตนะครับจุดที่พระเอกนางเอกอยู่ในจุดเนี้ยมันเป็นจุดเดียวกันกับที่ โอซึงกรอยู่ในชั้นดาดฟ้าเราจะเห็นมุมกล้องถ่ายมุม top มานะปึ๊บในห้องข้างล่างใต้ดินแล้วก็ตัดมานะครับเป็นมุม top อีกเช่นกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผู้กำกับอยากบอกนะว่ามันจุดเดียวกันอยู่นะครับ แล้วพระเอกก็เปิดหินอัพจีออกมานะครับตูมปีศาจโผล่ทะลุออกมาปูบออกมาจากรูนะครับในบ่อน้ำนะครับทำให้เด็กทุกคนล้มลงทันทีนะครับเด็กที่โดนเข้าสิงก็วิ่งหัวเราะ <laughs> โอซึงกรนะครับกลายเป็นหัวโจกไปในทันทีนะครับซึ่งมันจะต้องมีบทโง่ๆแบบนี้ออกมาว่าอย่านะแล้วก็เปิดพูดออกมานะครับด้วยความที่พระเอกไม่รู้นะครับ ซึ่งพระเอกก็เห็นนะครับรายละเอียดของรอยสลักหินนะบอกว่าบ่อน้ำเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยหนุ่มสาวนะครับที่ผิดหวังในความรักนะก็จะมาฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวคางคก กิ้งก่าปลาอะไรต่างๆที่กินซากศพเนี่ยก็อ้วนพีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนสะสมพลังปีศาจขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ถึงได้ถูกปิดผนึกไว้นะครับตัวบ่อน้ำนี้นะ และสันนิษฐานว่านักเรียนที่ถูกผีเข้าต่างๆนะครับก็คือคนที่มีสภาวะผิดหวังในความรักนะครับหรือว่าสิ้นหวังในความรักอยู่นะก็หลากหลายคนมากนะครับ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้เป็นเพราะไม่ได้มีความรักนะอย่างซองอาราก็ยังไม่ได้รู้สึกผิดหวังเขาก็ผีไม่ได้เข้าเพื่อนอีก2คนก็ไม่ได้เป็นนะครับ ซึ่งในขณะนั้นพื้นร้าวพื้นแตกออกมานะครับเด็กนักเรียนทุกคนวิ่งกันมาที่ดาดฟ้านะครับในขณะที่ ทุกคนเนี่ยปีนขึ้นมานะครับแล้วดาดฟ้ามันจะถล่มไหมและไอ้ตัวที่ออกมาจะเป็นอะไรนางเอกวิ่งเปิดประตูออกมาแล้ววิ่งบอกหลบไป ถือดาบเข้ามานะครับ เรื่องต่างๆจะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อใน EP 2 นะครับ ก็เรียกได้ว่า EP 1 เนี่ยเป็นการแนะนำตัวละครนะแล้วก็เล่าเสน่ห์ของพระเอกนางเอกตัวซองอาราซงอึง โอซึงกวอนนะครับแล้วก็สภาวะตอนนี้มันคับขันมากนะครับก็ถือว่า EP 1 ทำได้ดีนะประมาณนึงนะถึงเรื่องมันจะเร็วไปหน่อยก็เหอะแต่ว่าหลังจากที่ดูอันนี้นะจะเข้าใจมากขึ้นและเดี๋ยวเราไปติดตามต่อ EP 2 นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดด้วยนะเพราะว่าคุณจะไม่พลาดความสนุกนะครับวันนี้เดลาไปก่อนสวัสดีครับ